ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เปิดฉากมายังไม่ถึง1 นาทีนะครับโอ้โหครับ โอ้โหครับ ยิงชนคานครับ ยิงจังหวะนี้ยิงไกลนะครับชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหครับ1-0ครับทวีเอสซีครับ โดนตัดเลยครับ PVSC ครับจ่ายไปตรงกลางครับตามช่องแล้วมาแล้วครับ ประตูที่2มา โอ้ หมายเลข9ครับ มาตามช่องแล้ว ยิงแล้ว หักมุมด้านฝั่งขวาครับ
How great is our God.
จากเชียงรายนะครับในข่าวล่าสุดครับมา คนเดิมครับ หมายเลข9นะครับโอ้โห
ผู้ลงสนามนะครับแค่เบอร์ไปก่อนนะครับ
หมายเลข9นะครับ
เสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับ
คือไม่ต้องพูดถึงเราต้องมีแต้มเท่านั้น นะครับเราถึงจะไปต่อได้ ขอให้ทุกคนเล่นตามแผนตามระบบที่วางไว้
หมายเลข 9 นะครับ สุรัตน์ รักชนิดนะครับ